สวัสดีครับ คดี รถชนเหตุสุดวิสัยครับ เรื่องนี้นะครับ บริเวณที่เกิดเหตุเนี่ยเป็นถนนสี่เลนนะครับ มีเส้นทางทั้งขาขึ้นขาล่องเนี่ยฝั่งละสองเลนนะครับ ทาง โจทก์กับจำเลยในคดีเนี่ยนะครับ ขับรถ อยู่ใน สองเลนของขาขึ้นนะครับ โดยโจทก์เนี่ยอยู่ช่องที่หนึ่งจากซ้ายมือนะครับ ส่วนจำเลยเนี่ยอยู่ช่องที่สอง จากซ้ายมือนะครับ คือเป็นรถที่อยู่ใน ทางเดียวกันวิ่งขึ้นไปเป็นขาล่องนะครับ ส่วนรถคันที่สามที่มีคนก่อเหตุที่ ยังติดตามตัวไม่ได้เนี่ยนะครับ วิ่งอยู่ใน ช่องทางที่สองจากซ้ายมือของฝั่ง ของทาง ขาล่องนะครับ ไม่ใช่ขาขึ้นเหมือนอย่างโจทย์นะครับ ก็เรียกว่า รถวิ่งสวนทางกันนั่นเองนะครับ เพียงแต่ว่า รถของผู้ ก่อเรื่องในคดีเนี่ยวิ่งอยู่เลนที่สองจากซ้ายมือ ของทางรถที่ วิ่ง เป็น ขาล่องนะครับ คราวนี้พอมาถึงจุดเกิดเหตุนะครับ ปรากฏว่า ทางรถของผู้ก่อเหตุเนี่ยนะครับขับมาด้วยความเร็วแล้วก็ เกิดอาการสะบัดนะครับ เกิดอาการ รถเนี่ยมันสะบัดไม่สามารถควบคุมรถให้อยู่ในช่องทางของตนเองได้นะครับ ก็รถนี่ก็สะบัดเข้ามานะครับ เข้ามาอยู่ในเลน นะครับ ของทางจำเลยในคดีนี้นะครับ จำเลยก็ ไม่คาดคิดมาก่อนครับ ว่าจะเกิดเหตุการณ์อย่างนี้ขึ้นก็เกิดอาการตกใจนะครับ แล้วก็ หักหลบนะครับ หักรถออกมาทางด้านซ้ายของตนเอง เพื่อที่จะหลบให้พ้นจากรถของผู้ที่ก่อเหตุนะครับ ซึ่งตอนที่เกิดเหตุเนี่ยจำเลยขับรถเนี่ย ขับด้วยความเร็วไม่เกิน แปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ก็เป็นคนแก่พอสมควรแล้วนะครับ อย่างผมผมก็ขับไม่เกิน แปดสิบ เหมือนกันนะครับ ก็คราวนี้เนี่ยนะครับด้วยความตกใจเนี่ยครับ ก็หัก รถนะครับ หลบออกไปทางด้านซ้ายมือ ก็ไปชนนะครับ เข้ากับรถของทางโจทก์ที่ขับอยู่ทางด้านซ้ายมือของทางจำเลยนะครับ ในทิศทางขาขึ้นเหมือนกันเนี่ยนะครับ เรื่องนี้ก็ พอชนแล้วแน่นอนล่ะครับ ก็ ต่างคนต่างตกใจนะครับ ทั้งตัวโจทก์ทั้งจำเลย ส่วนไอ้คนก่อเหตุนี่ก็หลบหนีไปนะครับ ลอยนวล ทำอะไรไม่ได้นะครับ เรื่องนี้ก็ ไม่สามารถตกลงกันในเรื่องของค่าเสียหายได้นะครับ เพราะว่าตอนที่คุยกันตรงที่เกิดเหตุเนี่ยนะครับ จำเลยก็เล่าให้ฟังอย่างนี้แหละครับ ว่ามันเหตุที่มันเป็นเหตุสุดวิสัย เพราะว่ามันมีคนหัก หัก รถ นะครับขับรถเนี่ยนะครับไม่รู้ว่าหักหลบหรืออะไรหรือมันเสียหลักยังไงเนี่ย มันรถเนี่ยมันแล่นเข้ามาในเลนของทางจำเลยเขาก็ตกใจเขาก็เลยหักหลบไปชนกับทางโจทก์นะครับ เรื่องนี้โจทก์ก็บอกว่าเรื่องนี้เป็นความประมาทของจำเลยนะครับถ้าจำเลย ขับรถเนี่ยตั้งสติให้ดีนะครับจำเลยจะไม่แวบเข้ามาในเลนของโจทก์นะครับเรื่องนี้เนี่ย เป็นความผิดของทางจำเลยเองนะครับ ก็สุดท้ายเนี่ยมีการ ฟ้องร้องกันนะครับ เป็นคดีความกัน ก็จำเลยก็ถูกฟ้องข้อหาเนี่ย ขับ รถ โดย ประมาทนะครับเป็นเหตุให้ ผู้อื่นเนี่ยได้รับ อันตรายบาดเจ็บ สาหัสนะครับ ก็คือโจทก์เนี่ยเข้ารักษาพยาบาลในโรงพยาบาลเนี่ยเป็นเวลาร่วมเดือนกว่าๆนะครับถึงจะหายดีก็ขาหักนะครับแล้วก็แขนหัก แล้วก็ สุดท้ายเนี่ยนะครับ ก็ จำเลยก็ไปต่อสู้ที่ศาลนะครับเขาบอกว่า เกิดเหตุการณ์ขึ้นอย่างที่ผมพูดไปครับก็คือมีคนขับรถ ล้ำเข้ามาในเส้นทางของจำเลยเนี่ย ในระยะกระชั้นชิด นะครับ แล้วก็จำเลยเนี่ยด้วยอารมณ์ตกใจด้วยความตกใจนะครับก็หักหลบ นะครับหักรถเนี่ยหลบ นะครับรถของคนที่พุ่งเข้ามาเนี่ยก็เลยไปชน กับทางรถของทางโจทก์เขานะครับ ในเรื่องนี้เนี่ยนะครับศาลก็ตัดสินมาครับเขาบอกว่า จำเลยเนี่ยนะครับขับ รถ หลบรถของ บุคคลภายนอกคดีอีกคนหนึ่งนะครับซึ่งยัง เป็นผู้ก่อเหตุในคดีนี้นะครับ ที่รถคันนี้ ขับสวนล้ำ เลนเข้ามานะครับในระยะกระชั้นชิดนะครับ จำเลยเนี่ย จึงบังคับรถไม่ได้นะครับ ก็คือ ไปชนเข้ากับรถของทางโจทก์นะครับ ที่ขับอยู่อีกช่องทางหนึ่ง ดังนี้นะครับ เป็นเรื่องของเหตุสุดวิสัยนะครับไม่ได้เกิดจากความประมาทของจำเลยนะครับ ในเรื่องนี้ก็ เป็นอุทาหรณ์นะครับสำหรับคนใช้ท้อง ถนนเนี่ยนะครับ ใช้รถใช้ท้องถนนเนี่ยนะครับก็ ให้ระมัดระวังนะครับในการขับขี่อย่า ขับให้มันผิดกฎจราจรมันจะไปเดือดร้อนคนอื่นจะไปเดือดร้อนจำเลยจะไปเดือดร้อนโจทก์อย่างในคดีนี้เข้า นะครับ ก็ขออวยพรให้จับคนขับรถในคดีนี้ได้ไวๆครับนะครับถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับวันนี้ ขอบคุณครับสวัสดีครับ